สัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงณเวลานี้นะคะเราก็ต้องขอส่งกำลังใจส่งแรงใจไปยังพี่น้องชาวไทยในอิสราเอลนะคะที่ยังติดค้างอยู่ที่ในเหตุการณ์นะคะขณะที่คนที่กลับมาแล้วเนี่ยก็ได้กลับมาสู่มาตุภูมิกลับสู่อ้อมอกของครอบครัวขณะที่กำลังใจอีกอย่างที่จะต้องส่งไปก็คือส่งไปยังครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะในนามของชาวไทยทุกคนเลยค่ะทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งที่ฝังรากลึก
ใช่ครับ
มาเนิ่นนานนะคะมันก็เลยมีคำถามตัวโตๆกับท่าทีของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในช่วงแรกๆที่ออกมา
ครับผม
ซึ่งออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ยังมีคนไทยเนี่ยที่ถูกจับเป็นตัวประกันอันนี้เป็นท่าทีที่สร้างความเป็นห่วงเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางนะคะพี่ประกาศหอม
ครับ ครับ
พี่ประกาศหอมเองก็ได้เขียนถึงเรื่องนี้ไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วยแต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นค่ะเราไปดู action ของนายกเศรษฐาในช่วงแรกๆกันก่อนหลังจากเหตุการณ์นี้ว่าเป็นอย่างไรค่ะไปดูปฏิกิริยาแรกของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต่อเหตุโจมตีอิสราเอลนะคะโดยมีการทวิตประณามในคืนวันที่เจ็ดตุลาคมบอกว่าเป็นนี่เป็นการโจมตีที่ไร้มนุษยธรรมที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์นั้นต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บและขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอลเหตุการณ์นี้ไม่สมควรเกิดขึ้นและขอร่วมกับประชาคมโลกประณามการกระทำดังกล่าวไม่นานค่ะก็มีปฏิกิริยาจากองคาพยพของรัฐบาลต่อเหตุการณ์นี้ต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการณ์ของไทยมีระบุตอนหนึ่งบอกว่ารัฐบาลไทยขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะสร้างความตึงเครียดเพิ่มขึ้นและขอร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศในการประณามการใช้ความรุนแรงและการโจมตีในครั้งนี้รวมทั้งขอแสดงความหวังให้รัฐบาลอิสราเอลสามารถควบคุมสถานการณ์ให้กลับคืนสู่ปกติโดยเร็วขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายปานปรีพหิทธานุกรก็มีการทวิตคล้ายๆกันค่ะบอกว่าผมขอประณามการโจมตีที่ไร้มนุษยธรรมที่ส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บในครั้งนี้และขอให้พี่น้องคนไทยในอิสราเอลทุกท่านปลอดภัยพร้อมแสดงความเสียใจต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอลและขอเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปได้นี่คือท่าทีที่รวดเร็วฉับไวแต่มันก็มีมุมมองว่าออกจะใจร้อนเกินไปหรือเปล่าจนขาดความรอบคอบนะคะเพราะว่านี่เป็นความขัดแย้งที่มีความละเอียดอ่อนอย่างมากเลยทีเดียว มีความน่าห่วงใยจากการทวิต action ช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่ามีคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บและถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในอุ้งมือของฮามาส
ครับ
แล้วการทวิตแบบนี้หลายคนแสดงความเป็นห่วงว่าออกจาก action ไวเกินไปหรือเปล่ากับการไปประณามนะคะพี่ประกาศหอมได้เขียนเอาไว้ในคอลัมน์เมื่อวันพฤหัสบดีเรื่องของหิวแสงจนได้เรื่องใช่ไหมคะพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อาครับ ก็อย่างการประณามเนี่ยมันต้องระวัง
อืม
นะ เหตุการณ์อย่างของอิสราเอลกับ <coughs> ฮามาสเนี่ย
ปาเลสไตน์ฮามาสค่ะ
คือมัน มัน มันขัดแย้งกันมานานมากนะ
อืม
จน จน จนจะบอกว่าใครผิดใครถูกมันยากลำบากมากนะฮะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราประณามความรุนแรงได้ แต่อย่าไประบุฝ่าย
อืม
นะฮะ อย่าไประบุฝ่ายแค่นั้นเอง คือประณามการใช้รุนแรงทุกรูปแบบทั้งสองฝ่ายฮะ
ค่ะ อืม
จริงๆอยากให้ดู <coughs> แถลงของจุฬารัฐมนตรี ซึ่งซึ่งเป็นแถลงการที่ดีมาก
อืม ค่ะ
นะ เราคิดว่ามุสลิมจะเข้าข้างมุสลิมด้วยกันไม่ใช่นะฮะ
อืม
คือสำนักจุฬารัฐมนตรีเนี่ยแถลงชัดเจนมากนะว่าประณามความรุนแรงทุกฝ่าย หมายถึงว่าทั้งสองฝ่าย
อืม
แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยประชาชนทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
อันนี้คือ คือแถลงการที่ดีมากนะ
อืม
รัฐบาลไทยพลาดแล้ว ก็ ก็พลาดเลยนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยจะพลาดอีกหรือเปล่า ก็เราไม่รู้ ยังไม่รู้นะ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้จบวันนี้นะ พรุ่งนี้ไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมดูแล้วแนวโน้มเนี่ยคงคงลากยาวไปอีกยาวนานนะเพราะว่าตอนนี้
น่าจะยืดเยื้อ อืม
<coughs> ไม่ใช่ฮามาสกลุ่มเดียวละที่เข้ามาเนี่ย มันมีกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ที่อยู่
อ่าฝั่งเลบานอนอ่า
ฝั่งเลบานอนก็เริ่มเข้ามาแล้ว แล้วกลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่าฮามาสนะ
ค่ะ อืม
อาวุธอะไรก็พร้อมกว่านะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอิสราเอลก็ก็รู้นะว่าว่าตัวเองจะเจอกับอะไรนะ
อืม
ตอนนี้ก็ก็เตรียมการกันระดมทหารกันเยอะแยะไปหมด
ค่ะ ใช่ยังมีอิหร่านอีกด้วยนะพี่ที่ตั้งป้อมอยู่นะคะ
ฮะ ฮะคือพอจะขยายไประดับประเทศกับประเทศเนี่ยต้องดูอีกทีนะอันนี้ก็ระหว่างประเทศกับกลุ่มก่อการร้าย
อืม อืม
คือถ้าขยายไปอิหร่านด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันจะหนักหนาสาหัสกว่านี้นะฮะฉะนั้นนะแรงงานไทยที่คิดว่าจะปักหลักอยู่ที่โน่นเพื่อรอดูสงบเนี่ย
อืม
ผมแนะนำว่ากลับดีกว่า
อืม
นะพอดูแล้วผมว่ายาวเป็นปีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างดูอย่างรัสเซียยูเครนเป็นต้นนะ เราคิดว่าไม่มีอะไรน่าจบง่าย ปัจจุบันสงครามมันไม่ได้เป็นแบบ
โอ้นี่ก็ปีกว่าแล้วนะคะอืม
อ่าก็ มันก็ยืดเยื้อกันมานะฮะ
ใช่
<coughs> อ่าอ่าอย่างอย่างผู้นำยูเครนเองก็พยายามจะบอก เหมือนกับว่าให้รัสเซียเข้ามายุ่ง
อืม
อ่ามาช่วยโจมตีไอ้อิสราเอลหรือเปล่าก็คือพยายามโยงกันไปโยงกันมา
อืม
ตอนนี้มันเริ่มจะสับสน
อืม ค่ะ
นะฮะ ฉะนั้นผมมองเลยว่ามันอีกยาวนานนะที่จะสงบ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันมีเวลาอีกหลายหลายเงื่อนไขนะที่ทางไทยเนี่ยต้องต้องแสดงท่าทีหลังจากนี้มันยังมีอีก
อืม
นะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องค่อยๆทำไม่ต้องรีบไม่ต้องไปไปแย่งกับใครแสดงท่าทีนะรอให้เขาแสดงท่าทีไปก่อนก็ได้นะฮะถ้าดูว่าเราควรจะแสดงยังไงนะไม่ต้องรีบเลยของอย่างเงี้ยรีบไปก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะต้องมีแน่คุณจะได้แสดงท่าทีอีกแน่ครับผม
จากท่าทีครั้งแรกนะคะ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ถัดมาวันที่ แปด ตุลาคมเนี่ย ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศที่ออกมาแสดงจุดยืนเนี่ย เริ่มที่จะเปลี่ยนไปและอ่อนลง นายปานปรีปีธานุกรนะคะ บอกว่าที่มีการแถลงประณามผู้โจมตีอิสราเอลเนี่ยนะคะ กลัวว่าจะกระทบความสัมพันธ์ที่หลายคนเป็นห่วง คุณปานปรีบอกว่าเป็นการประณามความรุนแรง ไม่ได้ประณามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าไม่ทราบข้อเท็จจริง แต่ว่าการทำให้คนไทยเสียชีวิตเนี่ยเราไม่สามารถรับได้ แล้วก็มีย้ำใน Twitter ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าทางการเมืองระหว่างประเทศเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ประณามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงแค่ประณามการใช้ความรุนแรง โดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวไทยที่เป็นผู้บริสุทธิ์ก็ไม่สามารถที่จะรับได้นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยรัฐบาลไทยก็ต้องเห็นว่าหลังจากวันที่ เจ็ด แล้วท่าทีก็ลดโทนหลังจากที่มีการท้วงติง ขณะที่ในส่วนการชี้แจงของนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศถึงนโยบายต่างประเทศนะคะบอกว่าวางตัวเป็นกลางในปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์มาโดยตลอด และให้การสนับสนุนสองแนวทางของรัฐก็คือแนวทางรัฐอิสราเอลและปาเลสไตน์อยู่เคียงคู่กัน อันนี้เป็นไปตามความตกลงระหว่างประเทศและ ยู เอ็น เอส ซี ก็บอกว่ารัฐบาลไทยขอให้รัฐบาลอิสราเอลและปาเลสไตน์รวมไปถึงทุกส่วนที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องของสันติภาพความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกปล่อยตัวคนไทยออกมาอย่างปลอดภัย ก็เป็นท่าทีที่ต้องใช้คำว่าไหวตัวได้ทัน
ครับ
พอจะกลับตัวได้ เมื่อสักครู่พี่ประกาศหอมพูดถึงการแถลงของจุฬาราชมนตรีที่บอกว่าเขียนออกมาดีเลยทีเดียว แล้วยังมีการแถลงของพรรคประชาชาติก็ถือว่าเป็นสายมุสลิมในประเทศไทยที่ชัดเจน
อ่า
เดี๋ยวเราไปเริ่มที่การแถลงของจุฬาราชมนตรีกันก่อนค่ะ สำนักจุฬาราชมนตรีนะคะออกแถลงการเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์โดยมีใจความว่า สำนักจุฬาราชมนตรีขอแสดงความเสียใจต่อกรณีการเสียชีวิตของชาวไทยที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์และขอให้รัฐบาลไทยดำเนินมาตรการในการปกป้องให้ความช่วยเหลือต่อประชาชนชาวไทยที่ถูกจับกุมตัวและบางส่วนที่ยังอยู่ในพื้นที่การปะทะอย่างเร่งด่วน สำนักจุฬาราชมนตรีขอเป็นกำลังใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลไทยจะสามารถช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้พ้นจากภัยอันตรายจากสถานการณ์เฉพาะหน้าที่กำลังเกิดขึ้น สำนักจุฬาราชมนตรีขอแสดงความเสียใจต่อความสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายจากความรุนแรงและขอเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายยุติความรุนแรงและการสู้รบกันและมีความจำเป็นที่จะต้องหันหน้าเข้ามาเจรจาเพื่อคืนความสงบให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทางสำนักจุฬาราชมนตรีเรียกร้องให้รัฐบาลไทยรักษาความเป็นกลางทางการเมือง ร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศ ต่อกรณีความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ เพราะความขัดแย้งนี้มีความซับซ้อน มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และกระทบต่อวิถีชีวิตของชุมชนชาวยิว คริสต์ และมุสลิมทั่วภูมิภาค ทั้งนี้สำนักจุฬาราชมนตรี สนับสนุนการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนต่อความจำเป็นในการช่วยเหลือประชาชนชาวไทยที่ได้รับผลกระทบ ให้มีความปลอดภัย และให้ได้รับการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ในสถานการณ์เฉพาะหน้าในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนที่สุด สำนักจุฬาราชมนตรี ขอประทานพรจากอัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดให้ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นได้ยุติลงโดยเร็ว และนำสันติภาพและความสงบสุขมาสู่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ในเร็ววันต่อไป ขณะที่พรรคประชาชาตินะคะก็มีการ ออกแถลงการณ์ ในนามของพรรคประชาชาติเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น โดยนายสมมุติเบญจรักษ์ สสปัตตานีรองหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะได้อ่านแถลงการณ์ว่า พรรคประชาชาติขอแสดงความเสียใจต่อกรณีการเสียชีวิตของชาวไทยที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ และขอให้รัฐบาลไทยดำเนินมาตรการในการปกป้องให้ความช่วยเหลือต่อประชาชนชาวไทยที่ถูกจับกุมตัวและบางส่วนที่ยังอยู่ในพื้นที่การปะทะอย่างเร่งด่วน พรรคประชาชาติขอเป็นกำลังใจในการทำงานช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้รอดพ้นภัยอันตรายจากสถานการณ์เฉพาะหน้าที่กำลังเกิดขึ้น และพรรคประชาชาติขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียญาติพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายจากความรุนแรงและขอเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายยุติความรุนแรงการสู้รบกันและมีความจำเป็นที่จะต้องหันหน้ามาเจรจากันเพื่อคืนความสงบให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ แล้วก็ขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยรักษาความเป็นกลางทางการเมืองร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศต่อกรณีความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ เพราะความขัดแย้งนี้มีความซับซ้อนมีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและกระทบต่อวิถีชีวิตของชุมชนชาวยิวคริสต์และมุสลิมทั่วทุกภูมิภาคทั้งนี้พรรคประชาชาติสนับสนุนการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนต่อความจำเป็นในการช่วยเหลือแรงงานและนักศึกษาตลอดถึงประชาชนชาวไทยที่ได้รับผลกระทบให้มีความปลอดภัยและให้ได้รับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมในสถานการณ์เฉพาะหน้าในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนที่สุดส่งท้ายว่าทางพรรคเองมีความกังวลและห่วงใยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้พรรคประชาชาติก็ขอวิงวอนให้ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นได้ยุติลงโดยเร็วและนำสันติภาพและความสงบสุขมาสู่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ในเร็ววันต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นแถลงการณ์และท่าทีล่าสุดนะคะที่เราได้เอ่ยถึงกันไปค่ะ
ครับ ครับ ก็ ก็สิ่งที่รัฐบาลทำขณะเนี้ย ก็คือการเอาคนไทยออกมาเนี่ย คือ คือ ก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปวิจารณ์อะไรเขามากนะ เพราะว่า โดยวิธีการเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรเพราะว่าการขนคนจำนวนมากเนี่ยออกจาก
อืมอืม ค่ะ
ประเทศที่มีความขัดแย้งอยู่เนี่ยมันมันก็ไม่ง่ายนะฮะซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้รู้มากกว่าเขานะ
อืม ใช่ อืม
คือผู้ปฏิบัติปฏิบัติงานเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาต้องทำยังไง
อืม
นะไอ้ตรงเนี้ยก็ ก็ให้กำลังใจนะทั้งทั้งรัฐบาลทั้งคนไทยที่โน่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่จะ นำคนไทยทั้งหมดกลับมาเนี่ยนะก็ให้กำลังใจทุกคนครับครับ
ใช่ค่ะ ณ วันที่เราคุยกันอยู่ก็มีพี่น้องแรงงานไทยที่ส่วนหนึ่งก็ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว แต่ก็ยังมีส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วอย่างที่พี่ประกาศหอมบอกคือใช่เลยนะคะ
ครับ
การช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคิดว่าสถานทูตก็จะขับรถไปรับอะไรได้
อ่า
มันไม่ได้เลยนะ มันต้องเป็นทางการอิส
ครับ
ทาง ทางทหารของอิสราเอลเนี่ยที่เขาเขาจะเข้าไปดำเนินการ
อ่า ใช่
ในพื้นที่ไม่ แล้วอย่างเรื่องน่านฟ้าก็เหมือนกัน
ครับ
คือเห็นว่ามีฝ่ายค้านก็เย้ยวๆออกมาว่า เอ้ย ทำไมไม่รีบไปช่วย คือมันต้องดูน่านฟ้าเนี่ย
อ่า
การเปิดน่านฟ้าก็เขาก็มีกฎกติกา
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรได้ นี่เป็นเรื่องของทางการอิสราเอลที่จะเป็นคนดำเนินการจัดการเป็นหลักนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยสายการบิน <coughs> เอกชน <coughs> พาณิชย์ทั่วโลกเนี่ย
อืม
<coughs> แทบจะไม่ลงที่ที่ที่อิสราเอลเลยเพราะว่า
ค่ะ
<coughs> มันมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยสูงมากนะเพราะว่า
ใช่
ข่าวล่าสุดเนี่ยฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเขา <coughs> เข้าไปแทรกซึมในอิสราเอลแล้วก็
อืม
มันมีโดรนมีอะไรบิน
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้อันตรายมากนะคือ ฉะนั้นเนี่ยไอ้เครื่องบินพาณิชย์เนี่ยคงเข้าไปลำบาก
ค่ะ
โดยโดยตัวมันเองนะฮะถ้าไม่ปิดน่านฟ้าฟ้าเนี่ยก็เข้าลำบากนะฉะนั้นก็ต้องรอ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราอยากขนคนแล้วก็บินไปเลยไม่ได้
ค่ะ อืมใช่
คือบินไปแล้วเนี่ย เครื่องไปรอคนกี่ชั่วโมงชั่วโมงก็เราก็ยังไม่รู้นะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเตรียมการเนี่ยมันต้องรอที่โน่นทุกอย่างเซตระบบให้เรียบร้อยเอาคนมาที่ปลอดภัย
อืม อืม ค่ะ
บอกว่าพร้อมแล้วนะถึงจะบินไปได้
อืม
คือเราจะบินซีซัวมันก็ไม่ได้
ใช่ๆ
ครับผม
แล้วอย่างสายการบินแรกที่พาพี่น้องคนไทยกลับมา ก็เป็นสายการบินพาณิชย์ของอิสราเอล ก็คือ Israel Airlines นั่นเองนะคะ
ครับ
นี่ก็คือเรื่องราวที่เรายังต้องส่งกำลังใจไปอย่างทุกภาคส่วนค่ะ
ครับ